สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมเช่นเคยกับช่องเกษตรไทภูนะครับ ครับวันนี้เดี๋ยวจะพามา เลี้ยงด้วง โดยการทำสูตรใหม่อีกแล้วนะครับวันนี้จะมาทดลองสูตรใหม่ ครับ ในเรื่องของการลดต้นทุนนะครับเราต้องหาวัตถุดิบ ที่ใกล้ละแวกบ้านเราที่สามารถหาได้ เพื่อจะได้ลด ต้นทุนในเรื่องของค่าใช้จ่ายของเราในการเลี้ยงด้วงนะครับ ผมอยากลองนะครับในเรื่องของการลด ในเรื่องของเปลือกมะพร้าวนะครับหายากแล้วก็ เรื่องของหัวอาหาร ที่เราใส่ให้ด้วงนะครับ ว่า เราไม่ใส่ด้วงของเราจะเป็นยังไง จะตัวเล็กจะตัวโตจะมีลูก ดกหรือเปล่า จะให้ผลผลิตยังไง ก็ฝากเพื่อนๆคอยนะครับคอยไอ้ติดตามนะครับ ว่าสูตรที่ผมจะทำนี้มันจะ ใช้งานได้ไหมนะครับ ใครที่อยากรู้ผลอยากติดตามก็สามารถกด ซับสไครบ์ ได้ที่ช่องเกษตรไทภูนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับส่วนวันนี้สูตรของเราก็คือนี่นะครับ หน่อไม้นะครับ ในส่วนของนะพื้นที่เรา มีหน่อไม้ขึ้นตามริมธารเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้น ผมสังเกตเห็นว่านะครับมีด้วงป่านะครับเขาเรียกชาวบ้านแถวนี้เรียกว่าด้วงหน่อไม้ นะครับจะเข้าไปกัดกิน ในตัวของหน่อเวลาเราสับหน่อมากินผมสังเกตเห็นว่าด้วงมันเข้าไปกินได้ แล้วตัวมันก็อ้วนตัวมันก็ใหญ่ แสดงว่าในหน่อไม้นั้นนี้มีสารอาหารพอสมควร นะครับที่ทำให้ด้วงสามารถเจริญเติบโตได้ โดยที่ด้วงไม่ได้กินหัวอาหาร นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจึงอยากลองนะครับ ในเรื่องของการนำหน่อไม้มาทดลองเลี้ยงด้วง แล้วก็มีกล้วยน้ำว้าสุกๆนะครับกล้วยน้ำว้าสุกๆให้เขาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาลุยกันเลยนะครับหน่อไม้ วัตถุดิบหลักของเรานะครับในการเลี้ยงด้วง แกะเปลือกออกแล้วก็สับ บริเวณชุมชนของเรานะครับหน่อไม้เราเยอะมากนะครับ หน่อใหญ่ๆอย่างนี้ไม่ได้ไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์นะครับ เพราะฉะนั้นผมถึงจะนำมาทดลองในการเลี้ยงด้วง นะครับสังเกตด้วงป่า มากินนะครับตัวอวบอวบอ้วนมากนะครับ ทั้งทั้งที่ไม่ได้ใช้หัวอาหาร เพราะฉะนั้น สูตรนี้ผมจะลองให้เพื่อนได้ดูนะครับว่ามันจะโอเคไหม สูตรหน่อไม้นะครับ ลุยกันเลยสับๆ หน่อไม้ใหญ่เยอะมากนี่ อืมคนก็กินได้นะครับ แต่วันนี้จะ ขอมาเลี้ยงด้วงสักหน่อย ก็ทำเหมือนเปลือกมะพร้าวแล้วครับสับครับเพื่อนๆ สับเป็นชิ้น เดี๋ยวเรามาทดลองกันนะครับว่า จะหมูหรือจ่านะครับ การทดลองของเราจะสำเร็จหรือเปล่า ก็ฝากเพื่อนๆ มากดติดตามกันเลยได้เลยนะครับ ใครที่อยากรู้ว่าการทดลองของผมจะสำเร็จหรือเปล่า ก็อย่าลืมกด Subscribe กันเข้ามา ก็สับอย่างนี้นะครับ ก็ประมาณนี้สาธิตสับให้ดูนะครับหนึ่งหน่อ นะครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็ต้องเอาไปแช่น้ำนะครับ แช่น้ำหนึ่งคืนนะครับ แช่น้ำหนึ่งคืน เมื่อได้เปลือก เมื่อได้หน่อ อย่างนี้เอาไปแช่น้ำนะครับ ก็มีตัวที่ผมแช่น้ำไว้แล้วนะครับ นี่นะครับจิ๊บ อันนี้คือแช่น้ำไว้หนึ่งคืนนะครับเพื่อนๆ อืมกำลังหอม หวังว่าด้วงจะชอบนะครับอันนี้คือแช่น้ำไว้หนึ่งคืนนะครับ อันนี้คือสับไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วแช่น้ำไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาเลี้ยงกันเลยนะครับไม่ใส่หัวอาหารนะครับสูตรนี้เป็นสูตรทดลองนะครับเพื่อนๆอย่าเพิ่งทำตามนะครับให้ผมทำได้สำเร็จก่อนนะครับ ก็ หน่อไม้แช่น้ำหนึ่งคืน ใส่ลงไปเลยครับ ใส่ในกระมังที่จะเลี้ยงนะครับ ย้ำเตือนนะครับสูตรนี้เพิ่งทดลองครับยังไม่สำเร็จนะครับ ฝากเพื่อนๆ ติดตามกันเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูนะครับ ว่าสูตรนี้จะโอเคหรือเปล่า มาคอยรุ้นคอยเชียร์กัน นี่ครับประมาณนี้ก็ กล้วยใส่ไปครับ กล้วยน้ำว้าสุกๆนะครับ ของเรามีเยอะนะครับ ก็ขยำ กล้วยนะครับให้เละ เรามาดูกันว่าสูตรนี้จะใช้ได้หรือเปล่าครับ ก็ผสม ไม่ใส่หัวหารนะครับสูตรนี้ครับไม่มีหัวหาร เดี๋ยวเรามาดูกันว่าด้วงของเรา จะมีตัวให้เห็นไหม ตัวจะโตไหม นะครับถ้าไม่มีหัวอาหารจะเป็นยังไง แมงวีแมงวันหรือแมงอะไรจะเยอะไหม เดี๋ยวมาคอยลุ้นคอยเชียร์กันครับ ใส่น้ำไปนิดหน่อย น้ำไม่ต้องใส่ท่วมนะครับใส่ พอแฉะๆนะครับลองดู ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆไม่มีหัวอาหารนะครับไม่มีหัวอาหาร ส่วนด้านหน้าเราก็ เปลือกมะพร้าวโผล่ๆนิดนึงนะครับ ก็ พ่อแม่พันธุ์ก็ใส่กล้วยลงไปนิดหน่อย สักหนึ่งลูกก่อนนะครับ แล้วก็นำพ่อแม่พันธุ์ลงเลยนะครับ พ่อแม่พันธุ์เหมือนเดิมนะครับ ห้าคู่ ใส่ลงไปเลย ตัวผู้ห้าตัว ตัวเมียห้าตัว นี่ครับ ห้าตัว ลุย เรามาคอยดูกันว่าสูตรนี้จะ โอเคหรือเปล่านะครับเพื่อนๆคอยลุ้นๆกันนะครับ ใส่ลงไปเลยห้าตัว เสร็จเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อย ก็ปิดฝา เพื่อนๆดูใกล้ครับ แต่ มีแต่ วัตถุดิบก็มีกล้วยกับหน่อไม้นะครับสองอย่างนะครับเน้นๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นกรดมันจะเปรี้ยวเหมือนเราดองหน่อไม้เปรี้ยวไหมนะครับ ด้วงจะไข่จะดกไหม เดี๋ยวคอยติดตามดูครับเพื่อนๆ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว เรามาคอยลุ้นกันว่า ผลมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวหนึ่งอาทิตย์ผมจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับทุกหนึ่งอาทิตย์ เดี๋ยวเรามาดูความเปลี่ยนแปลงโอ้ยเปลี่ยนแปลงนะครับเรามาคอยดูการเปลี่ยนแปลงของสูตร หน่อไม้บวกกล้วยไม่มีหัวอาหารนะครับสูตรนี้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ใครที่สนใจ ก็กด Subscribe ติดตามผมไว้นะครับเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมใครที่รับชมแล้วก็เหมือนเดิมอย่าลืมกด Subscribe ให้ช่องเกษตรไทภูด้วยครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ